สวัสดีครับ เรามาวิเคราะห์ทองใน H1 กันนะครับ เริ่มต้นที่สภาวะ High Low ก่อนนะครับ ก็นะราคาเขาก็เบรกนะฮะ break high ตรงนี้มาได้นะครับ เขาก็ทำ higher high นะครับ แล้วราคาก็มาทำ higher low แล้วราคาก็ break higher high นะครับ แต่ราคานะครับ ไม่สามารถทำ higher low ได้นะ ราคา break low เดิมมาทำ lower low นะครับ ทีนี้ราคาเขาก็จะขึ้นไปเพื่อที่ทำ lower high นะครับ แล้วก็จะลงต่อในลักษณะแบบนี้ เป็น lower low นะครับ ทีนี้จุดที่เราจะ sell นะอยู่ตรงไหนนะครับ จุดที่เรา sell อยู่ตรงไหนอ่ะเรามองภาพก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นสภาวะขึ้นนะ ส่วนนี้เป็นสภาวะลงนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะ sell เนี่ย มุมมองก็คือจะมองไว้ 2 จุดก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับ sell แรกนะ 03 กับ 05 SL 500 จุดนะครับ sell ที่ 2 ก็คือ 12 กับ 18 นะครับ SL 500 จุดนะ TP เราอาจจะเป็น 1,000 จุดก็ได้นะครับนะหรือที่มองไว้ก็จะประมาณ 2 ราคานี้ก็จะเป็น TP 72 กับ 68 69 นะครับ ตรงนี้ 2 ราคาที่มองไว้นะครับ ก็หวังว่านะครับ แผนทองวันจันทร์นี้ก็จะมีประโยชน์พอสมควรนะ สวัสดีครับ